7 อุคตหบดี เอตทัคคะด้านการบำรุงสงฆ์ สังฆุปัฏฐาก เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จจาริกไปยังหมู่บ้านหัตถิคาม ประทับอยู่ที่อุทยานนาควัน เวลานั้นท่านอุคตะเศรษฐีได้ดื่มสุราเมามายเป็นเวลา7 วัน ในวันสุดท้ายได้พาพวกเต้นรำออกไปยังอุทยานนาควัน มีการบำรุงบำเรอและเฮฮาร่าเริงกันอย่างเอิกเกริก แต่เมื่อเข้าไปพบพระพุทธเจ้าแล้วก็เกิดความละอาย ความเมามายของท่านจึงหายไป ท่านได้ถวายบังคมแล้วนั่งอยู่ในที่สมควรข้างหนึ่ง พระพุทธเจ้าจึงแสดงธรรมโปรดท่านได้สำเร็จเป็นพระอนาคามี ตั้งแต่นั้นมาท่านจึงงดการร่าเริงต่างๆเสีย แล้วอนุญาตให้พวกเต้นรำไปอยู่ที่อื่นตามใจชอบ ส่วนตัวท่านเองได้อุทิศชีวิตถวายทานแก่พระสงฆ์ด้วยความเลื่อมใสยิ่ง ครั้นเมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณกุฎาคารศาลาป่ามหาวันใกล้กรุงเวสาลี พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงจำอุคตหบดีหมู่บ้านหัตถิครามเป็นผู้ประกอบด้วยธรรมที่น่าอัศจรรย์ไม่เคยมี8ประการวันรุ่งขึ้นมีภิกษุรูปหนึ่งไปบ้านของท่านคหบดีแล้วถามท่านว่าคุณธรรมที่เกิดขึ้นกับท่าน8ประการเป็นอย่างไร ท่านคหบดีได้อธิบายถึงคุณธรรมที่เกิดขึ้นในใจให้ภิกษุรูปนั้นฟังดังนี้ 1. ขณะที่เมาสุราอยู่อุทยานนาควันนั้นเมื่อเห็นพระพุทธองค์เสด็จมาความเมามายก็สูญสิ้นไปเป็นคุณธรรมข้อแรกที่เกิดขึ้นในใจ 2. เมื่อท่านมีจิตใจเลื่อมใสได้เข้าเฝ้าพระพุทธองค์ได้ฟังอนุปุพพิกถา5คือทานกถา ศีลกถา สังฆกถา กามาทินวกถา และเนกคัมมกถา แล้วมีจิตโปร่งใสอ่อนโยนเบิกบานและผ่องใสยิ่งเหมือนผ้าขาวสะอาด พระพุทธเจ้าทรงทราบภาวะจิตของท่าน และทรงแสดงสามุก กังสิกธรรมเทศนา คืออริยสัจสี่ อันได้แก่ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค ท่านอุค ตหบดีได้ดวงตาเห็นธรรม ขณะที่นั่งอยู่บนอาสนะ คือมีปัญญาเห็นประจักษ์ว่าสิ่งใดที่เกิดมาแล้ว สิ่งนั้นทั้งหมดก็จะต้องดับไป ได้บรรลุธรรม รู้ธรรม ยังถึงธรรม หมดความสงสัย เป็นผู้มีความแกล้วกล้า เข้าถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นสรณะ สมาทานสิกขาบท และมีพรหมจรรย์ 3. ท่านมีภริยาสี่คน ท่านแจ้งให้ภริยาทราบว่า ท่านสมาทานสิกขาบทแล้วผู้ใดปรารถนาจะใช้โภคทรัพย์ จะทำบุญทำทานหรือจะกลับไปอยู่บ้านญาติของตน ก็เชิญตามใจชอบ ถ้าปรารถนาชายใดก็จะยกให้ชายนั้นตามต้องการ ภริยาหลวงจึงขอให้ท่านยกให้ชายที่ตนชอบคนหนึ่ง ท่านก็ยินดีจัดการให้ตามความประสงค์ ขณะที่บริจาคภริยานั้น ท่านก็มิได้มีจิตคิดฟุ้งซ่าน 4. ท่านมีโภคทรัพย์มากมาย แต่ท่านมิได้ตระหนี่ ท่านได้แจกจ่ายแก่ผู้มีศีล มีกัลยาณธรรมโดยทั่วหน้า 5. ท่านเข้าไปหาภิกษุรูปใดก็เข้าไปหาด้วยความเคารพ เมื่อฟังธรรมก็ฟังด้วยความเคารพ เมื่อภิกษุไม่แสดงธรรมให้ฟัง ท่านก็แสดงให้ภิกษุฟัง 6. เมื่อท่านนิมนต์พระสงฆ์แล้ว แม้จะมีเทวดามาบอกท่านว่า ภิกษุรูปนั้นมีคุณธรรมอย่างนั้น รูปนี้มีคุณธรรมอย่างนี้ รูปนี้มีศีล รูปโน้นไม่มีศีล ท่านก็มีใจสม่ำเสมอ ได้ถวายทานแก่ภิกษุเหล่านั้นด้วยโดยเท่าเทียมกัน 7. แม้จะมีเทวดาเข้าไปหาท่าน และได้สนทนาธรรมกับท่านเสมอ ท่านก็มิได้เกิดความลำพองใจ 8. หากท่านจะสิ้นชีวิตก่อนพระพุทธเจ้า ท่านก็ไม่ได้อัศจรรย์ใจอะไร ที่พระพุทธองค์ทรงพยากรณ์ว่าท่านจะเป็นผู้ไม่มีกิเลสเครื่องเกี่ยวพันอันจะทำให้เวียนมาเกิดในโลกนี้อีก สวัสดีค่ะ